สวัสดีค่ะอลิสลาคอนโดไทยค่ะ วันนี้พามาชมห้อง 7121 เมโทรโพลิส สำโรงอินเตอร์เชนจ์นะคะ ห้องนี้ 35 ตารางเมตรค่ะ อยู่ชั้น 12A ค่ะ เชิญเข้าชมได้เลยนะคะ ห้องนี้ห้องใหม่เอี่ยมมากนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นยังไม่ได้ถอดแกะกล่องเลยนะคะ ถ้าเข้ามาด้านซ้ายก็จะเจอในส่วนของตู้ shelf นะคะ ชั้นวางของนะคะ แล้วก็มีโต๊ะโซฟาตัวกลางนะคะ ส่วนโซฟาจะอยู่ด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างยังไม่ได้แกะกล่องหมดเลยนะคะ ค่ะ เข้ามาด้านในก็จะเจอห้องนะคะ ห้องนอน ห้องนอนก็จะมีตัว แผงกั้นประตูเลื่อนให้อย่างดีนะคะ เป็นประตูทึบนะคะ ข้างในห้องนอนก็จะมี ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เลยนะคะ ค่ะ สูงถึงเพดานเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่มีแอร์2ตัวนะคะ เจ้าของห้องติดม่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิวที่เห็นก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ มีเตียงให้เรียบร้อยนะคะ มีโต๊ะวางหัวเตียง2ตัวนะคะ ค่ะ และด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ มีฉากกั้นให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ในห้องครัว ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมนะคะ ทั้งในส่วนของไมโครเวฟนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ ที่มีปุ่มชาร์จนะคะ มีเตาไฟฟ้าให้ มีซิงค์นะคะ เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็ตู้เย็นปุ่มชาร์จนะคะ เป็นตู้เย็น2ประตูนะคะ อันนี้ 10.6 คิวเลยนะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มี shower ตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีฉากกั้น ห้องเปียกห้องแห้งให้นะคะ ระเบียงก็ ออกมาได้นะคะ ชมวิวข้างนอกได้นะคะ นี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ สถานีใกล้ ตัวของสำโรงนะคะ ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังมาพอดีค่ะ ถือว่าห้องนี้น่าอยู่มากเลยนะคะ ห้องใหญ่กว้างขวางเป็นสัดส่วนนะคะ มีโต๊ะทานข้าวแล้วก็มีเก้าอี้ให้2ตัวนะคะ จะเห็นความหมายของห้องนะคะ เพราะว่าเจ้าของยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เป็นไงคะ ห้องนี้สวยไหมคะ ค่ะชมห้องนี้ได้นะคะ ที่สัญญา 1 ปี 10,500 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เข้ามาชมห้องนี้และห้องอื่นของ Condothai ได้นะคะ ในเว็บไซต์ Condothai แล้วก็ และแอดคอนโดไทยนะคะ ก็วันนี้พามาชมห้องนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วรอบหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @Condothai 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่น ๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อ Condothai โทรศัพท์ 081-755-4553 Line @Condothai Facebook @condothai.co.th.